ครับ ตอนนี้ก็หลากหลายหน่วยงานแล้วก็ทางด้านของอนาสมาเมืองก็ ครับเขายุติการออกบูธก่อนเนอร์เชิญท่านประธานขึ้นแท่นเพื่อรับคำกล่าวรายงานนะครับ ไปจะได้ห้องฐานนี่คืออันยังอีกเดียวเราจะไปกันเป็นฐานเนาะครับเนาะโอเคครับณโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านของประธานในพิธีนะครับ แล้วก็ผู้แทนเกษตรจังหวัดนะครับ คุณเยาวเลศนะครับ ขึ้นบนเวทีเพื่อที่จะรับคำกล่าวรายงาน และขอเรียนเชิญทางด้านของคุณกับทองพุ่มอยู่กับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการรักษาราชการแทน
กำหนดจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อมือการซื้อขายผลผลิตโกโก้สุกระหว่างกลุ่มโกโก้แปลงใหญ่อำเภอวังเหนือ บริษัทเอเชียโกโก้ไทยแลนด์จำกัด บริษัทมาร์คลินฟาร์มจำกัด
ของเกษตรกรและได้มีการประยุกต์ใช้ให้มีความเหมาะสม อย่างเฉพาะเจาะจงกับสภาพแวดล้อมของพื้นที่นั้นๆ ก็เลยได้มีการจัดการดำเนินการในการสร้างกระบวนการเรียนรู้และให้ความรู้แก่พี่น้องเกษตรกร ที่หน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องเดียวกันพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ของเราเป็นเกษตรกรรายย่อย ยังมีการผลิตและจำหน่ายสินค้าหรือ Field Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางณบัดนี้ครับ
ครับผมปรบมือดังๆเลยครับพี่น้องชาวเกษตรอำเภอวังเหนือแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนภาคเนาะครับขอบคุณ
นะครับเขาก็จะมีลงตากลงมักตีที่พื้นวังเหนือตรงนี้ นะครับเพื่อ
เราวังเหนือ ด้วยการส่งเสริมของ เอเชียโกโก้ในพื้นที่วังเหนือรวมๆกันประมาณห้าร้อยกว่าไร่ ตอนนี้มีพื้นที่ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรตอนนี้น่าจะประมาณสามร้อยกว่าไร่แล้วนะครับขึ้นทะเบียน
ห้ากลุ่มตามสีเพื่อจะเข้าฐานนะครับเนาะจะมีห้าฐานนะครับ มีอะไรไหมฮะมีแก้วน้ำเนาะมีครีมแล้วก็มานั่งล้อต่อติดประกาศเนาะเดี๋ยวเขาจะมีการจับรางวัลเรื่อยๆต่อ ฝากดูเทรนเนอร์สมาชิกนะครับ เดี๋ยวตอนฮับอาหารนะครับเขา สถานีเรียนรู้ที่สามคือการผลิตและการใช้สารชีวภัณฑ์สำหรับโกโก้นะครับอันนี้
ต่อย เดือดให้หนอนมันเป็นอัมพาตนะครับข้าวเนาะบ้านเขาข้าวแมงเนาะข้าวน้องเนี่ยเนาะนะครับอันนั้นก็คือตัวห้ามเป็นตัวนี้นะครับได้ทำร้ายพืชเขาแต่มันจะช่วยธรรมชาติที่อยู่แล้วนะครับในพื้นที่ของเรานะครับถ้าเขาใส่ใส่ในตัวหนอนที่เป็นศัตรูพืชเนาะ เสร็จแล้วก็
อันนี้ ว่า แหม มัดไปนี่ อ่ามูลสัตว์ ทุกชนิด นะหนึ่งเราท่านว่าจะได้ไหม นะถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่เอาไปหดได้เลยนะเป็นอย่าง ถ้าเก้าน้อยๆเอาน้ำที่ไปหดได้ก่อน
ไปเห็นต่างหากนะเนาะดีก็ครับได้เปรียบความผลดีเนาะ นะครับ ครับมาได้เถียงกันดีนะครับ แปรรูปได้เป็นเกรดพรีเมียม ไม่ใช่ว่าเกรดธรรมดานะครับ เพราะว่าช็อกโกแลตตัวเนี้ยเขาส่งต่างประเทศ คนไทยไม่ค่อยได้กินนะครับ ของดีนะครับ
เอาขี้งัวไปอุยอุยอุยแล้วเราก็ต้องไปมักอีเนาะหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะจ่ายเพิ่มเนาะ นะครับมักอีก็จะดี อ่าทางหน้าห้องนี้นะครับรดน้ำชุ่มแล้วก็เอาผ้ายางคลุมไว้ ดีดีเนาะ เอาหวานทิ้งไป นั่นเขาไม่ตรงนี้ได้
อ่า แต่หน้านะแม่นแม่นครับ ยองกับไอ้ตั้ง โหน้ำกับโหน้ำโหน้ำตอนใหญ่ขึ้นมาปุ๊บมันมันออกลูก พ่อกำลังเพิ่งเพิ่งปลูกแต่มัน
อ๋อเพิ่งปลูก
อ่าเพิ่งปลูก
ของพ่อปลูกเยอะเหรอ
โอ้ยสองพันกว่า
สองพันกว่าต้นโอ้กี่ไร่
อ่า ปุ๊บมันมันออกลูกปุ๊บมันต้องการน้ำก็ไปเลี้ยงแก่นมัน
ครับครับ
เออจะขาดนี่จะเริ่มขาด
อืม
แต่ดินยังชุ่มอยู่โอเคว่าสัก สองวัน ครับ ก็คิดว่า ลำไยมันออกปริมาณหนักเนาะก็คิดว่าลำไยคงจะได้ดีกว่าสักหน่อยแต่ว่า
อืม
ถ้าตลาด นี่ฝ่ายนี่ทั้งนี้รองรับขึ้นมาปุ๊บอะทั้งนี้สู้ทั้งนั้นได้ รองรับหนักๆขึ้นมาปุ๊บนะ พร้อมเดียวบ้านเฮาก็กำลัง เออปั่นปลูกกันละเอ้าปันหน้าถ้ามี คนปลูกหนักๆปุ๊บตลาดเลยตลาดใหญ่ขึ้นมาก็ ตลาดใหญ่ขึ้นมาปุ๊บก็โอเคเลยสบายเลย นี่ก็วันหนึงก็ได้อยู่ครับหลายตังค์อยู่ พอคุ้มค่าคนงานอยู่ อย่างเงี้ยไงในนี้มันนี่มาปุ๊บมันก็เก็บทยอยเก็บ ทยอยเก็บเรื่อยๆอ่ะ แทบจะ สองวันทีเนี่ยสองวันทีสามวันทีเนี่ย มันจะไล่ไล่ไล่กันมาเป็นชุดเป็นชุดเลย
อืม
แต่เขาเก็บไปเรื่อยๆ ถามว่าอายุมันยืนก่อยืนครับ ประมาณหกสิบปี